ตอนนี้นะครับ เราจะเอาไอสัตว์ไก่หุบปาก วันนี้นะครับ
เขียนเลย
วันนี้นะครับ เราจะเอาหัว เจ ซี Boy โขกกับแตงโมนะครับ ว่าจะเป็นยังไงก็ไปดูกันนะครับ สามสองหนึ่ง เขามีชีวิตอยู่นะครับ เขายังไม่ตายนะครับ ดูเผินๆเหมือนเขาจะตายนะครับ ตูดเอ๊ะ
จาก จากการตรวจสอบแล้วเขาน่าจะตาย
เอ๊ะมันตายได้ไง มันต้องไม่ตายสิอือสแตนของฉันไปฆ่ามันเลย ได้ เออมึงไม่ได้บอกกูว่าฆ่าใครมันนะใครเออเออ
เออ มันตายแล้ว
มันน่าจะตายแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเว้ย
เด็กไม่งเออ ตายวะ
โอเค
โอเค ยังไม่ตาย
โอเค
กูต้องการต่อยมึง เจอโอ้โหต่อยผมเหรอ ร่างกาย ร่างกายออกมาไม่นะวิญญาณหนึ่งแกโลกไปแล้วกูจะต่อยมึงอีกกรีอ่ะมันไม่เป็นไรเลย
โอเคมันตายละ
เอาคุยอ๋อ
มันตายแล้ว
โอเคมันตายแล้วของของจริง กูจะฆ่ามึงไอ้เหี้ย ทำไมมันไม่เป็นไรเลยวะมันโปรแน่นอนมันต้องโปรฉันว่ามันต้องโปร โดนขามันตามไม่ได้ด้วยซ้ำเอ้ยกูจะฆ่ามันเออ ไม่ไม่เป็นไรเลย เออเออกูกูกูตาย ตาย เล็บสมน้ำหน้า เออ ไอ้เก็บมือกู What the fuck is that เออกูกูกูเตะไม่ได้ กูเป็น
ขาหักเลยสัตว์
มันกับกูเป็นผีแต่กูเตะมันไม่ได้ อีไอสัตว์ผีผีต่อยผีไม่ได้ What the heck is this มันเกิดอะไรกันขึ้นเนอะเหี้ยแล้วคนต่อยคนวะ คนต่อยคนสรุปคนไม่ตายนะครับ คนหายตัวไปเลยแป๊บนึงไอเหี้ยเสียงพัดลมจะเข้าไปเนี่ย
ไม่เข้าหรอก
ไอเหี้ยไม่เข้าใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เว้ยพัดลมฮาตาริพระยาครา ไหนลองเปิดดิมันดีแค่ไหน มันติดขนาดนี้มันเปิดไงวะกูลืม เปิดไงวะไอ้สัตว์ เอาเหี้ยชิบหายแล้ววัวกันนะโอเคไม่ได้ โอ้โหว่าแรงมากเลย โทษทีว่ากูเป็นอมตะ เย้ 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 ยืด แล้วเนี่ยใครเนี่ย
ทำส้นตีนอะไรกัน ลอยหาพ่อเอ้เราได้พวกคนปิ้งย่างแล้วเพื่อนเว้ย
ไอ้อย่าเป่ากูอีก
ปิ้งย่าง เอ้ยเพื่อนเราได้พวกคนปิ้งย่างแล้ว
เดี๋ยวเวลาอะไรแล้วพี่ เอา ของเหลือกูไปแล้วกูไปด้วย เอาทำเหี้ยอะไร